ดีค่ะ แม่ติ๋วจะพามาทำ กะหล่ำดองใส่ต้นหอมนะคะ แม่ติ๋วทำส่งลูกค้านะคะ อันนี้ก็แม่ติ๋วแช่น้ำเกลือแล้วก็ล้างนะคะ นวดแล้วนะคะ ก็เหลือจะมาปรุงเลยนะคะ ย่อๆนะคะ แม่ติ๋วจะบอกว่าอันนี้แช่น้ำเกลือแล้วก็นวดแล้ว ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ ล้าง 4-5 น้ำเลยนะคะกะหล่ำปีนะคะ ต้นหอมก็ล้างแล้วหั่นแล้ว แม่ติ๋วก็จะใส่กระเทียมกะหล่ำปลี2 กิโลนะคะ ใส่กระเทียม ขีด2 ขีดเหลือหน่อยหนึ่งนะคะ ที่แม่ติ๋วใส่นะคะ จ้ะ ก็จะทำให้ดูเลยนะคะ ทำกินได้ทำขายก็ดีนะคะ นี่ใส่กระเทียมนะคะ นี่เกลือนะคะ เกลือแล้วก็กะเอาเลยนะคะ ในมือเพราะว่าแม่ติ๋วทำบ่อยนะคะเนาะ นี่เราก็อย่าใส่เยอะ ถ้าทำเค็มมันก็นานเปรี้ยวนะคะ ถ้าทำกินพรุ่งนี้ก็ ใส่หยิบครึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือทำส่งลูกค้าก็ใส่ผงนัวนะคะ ใส่ผงนัวนะคะ กะหล่ำหัวนี่2 กิโลก็ใส่1 ช้อน 2 ช้อนชานะคะ ใส่2 ช้อนชาพอนะคะ จ้ะ แล้วก็น้ำตาลนี่น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายก็1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็อีกครึ่งช้อนนะคะจ้ะ แล้วก็นวดนะคะ เราก็จะนวดนะคะ แล้วก็ต้มข้าวนะคะ เอาน้ำต้มนะคะ มือล้างแล้วนะคะ ล้างกะหล่ำปีแล้วนะคะ ก็มานวดเลยนะคะ นวดให้เข้ากันเลยนะคะ แม่ติ๋วก็ทำให้ดูนะคะ ไปด้วย ใส่กระเทียมเยอะเยอะๆเท่าไหร่ยิ่งหอมนะ ถ้าเป็นหน้าที่ปลูกกระเทียมนะหน้าหนาวเนาะ อีกประมาณปลายฝนต้นหนาวไปนี่ก็ยังมีกระเทียม เอากระต้นกระเทียมอ่อนมาใส่แทนต้นหอมนะอู้ยิ่งอร่อยค่ะ แล้วก็ใส่ อะไรเนาะใส่ เอ็นวัวนะคะในข้อวัวนะคะ แล้วก็หรือหนังหมูนะคะ จะอร่อยค่ะ นะคะ หนังหมูแล้วก็มาต้มแล้วก็มาฝานบางๆเป็นแผ่นใหญ่ๆนะ พอคำนะ เหมือนกับเราทำแคบหมูนะ แล้วก็เอามาหนังหมูหั่นเสร็จแล้วต้องไม่ใช่ว่ามาใส่เลยนะคะ ต้องไปล้างน้ำเกลือนะคะ ให้มันออกนะคะ ไม่งั้นไอ้ กะหล่ำดองเรามันจะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นคาวนะคะ จ้ะ นวดไปให้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะน่ากินไหมคะ เรานวดตอนแช่น้ำเกลือเรานวดน้ำก่อนนะคะ มันจะได้ไม่เหนื่อยเราตอนที่เรานวดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็แค่กำกำกำนะคะ ต้นหอมก็คือมันนิ่มง่ายเนาะ แม่ติ๋วก็ทำได้อยู่ในโต๊ะแม่ติ๋วด้วยค่ะเด้อจ้ะ เห็นไหมคะ น่ากินไหมคะ สูตรแม่ติ๋วอันนี้สูตรโบราณนะคะ ถ้าทำขาย ถ้าทำสูตรสมัยใหม่นี่เขาจะใส่น้ำกระเทียมดองนะ อันนี้แม่ติ๋วไม่ใส่นะแม่ติ๋วใส่ใช้กระเทียมสดนะคะจ้ะลูกค้าติดใจค่ะนะคะ น่ะเห็นไหมปรุงทีเดียวได้เลยแม่ติ๋วอะ แต่ชิมแล้วได้เลย นะคะ แล้วก็เอาน้ำข้าวนะคะ มาใส่นะคะ น้ำต้มข้าวไม่เอาเม็ดข้าวใส่นะ เราต้มน้ำเยอะๆแล้วก็เอาน้ำข้าวใส่นะคะ เนี่ยเห็นไหม ได้แล้วนะได้ที่แล้ว ต้นหอมเดี๋ยวเราไปดองมันก็นิ่มมันก็อ่อนเองนะคะน่าทานไหมคะ เห็นไหมคะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีอันนี้แม่ติ๋วทำขายนะคะ ลูกค้าสั่งค่ะนะคะ ลูกค้าคนเดิมสั่งเอาอยากจะกินอีกกินกับน้ำพริกนะคะกินกับปลาป่นน้ำพริกนรกอะไรก็ได้นะคะ นี่อร่อยค่ะนะคะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหม น่าทานไหม นี่นะคะ วันนี้300นะคะสั่ง300ไม่รู้จะเหลือไว้ให้ลูกกินหรือเปล่านะคะ ก็ช่างดูมันก็ได้กระหล่ำต้องเอา2 โลนะคะพอเรา มาซ่อมมาอะไรเสร็จแล้ว มาชั่งอันนี้ก็จะประมาณได้ ให้เขา300นี่ก็จะประมาณโลครึ่งนะคะ จะเป็นโลครึ่งเพราะว่า แม่ติ๋วธรรมดาแม่ติ๋วถ้าส่งก็โล250เนาะ ถ้าไม่ส่งก็ขายอยู่บ้านก็โลละ200นะคะ น่าทานไหมเอ่ยสีสวยไหมน่าทานไหม ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ติ๋วก็จะเอาน้ำต้มข้าวมาใส่นะคะ แม่ติ๋วชิมแล้วนะคะ ก็คือได้รสเลยปรุงทีเดียวนะได้เลยค่ะ นะคะเพราะว่า <laughs> เราทำชิมมือเนาะ ล้างถ้วยน้ำกระเทียมนะคะลงเลยนะคะ แม่ติ๋วก็ตักเอาอยู่หม้อนะคะ ตักเอาอยู่หม้อค่ะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็ใส่กระปุกไว้นะคะพรุ่งนี้เช้าก็ยกกระปุกไปเลยค่ะนะคะ ใครสนใจก็มาสั่งได้นะคะ แม่ติ๋วทำให้ได้นะคะ จะชอบหวานไหม จะชอบแบบสมัยใหม่ก็ไปตลาดได้นะคะแม่ติ๋วชอบแบบนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็เปรี้ยวแล้วค่ะพรุ่งนี้เช้าก็กินได้แล้วนะคะ น่ะเห็นไหม รสชาติเป๊ะเลยค่ะ แน่นอนเลย <laughs> นะคะ มาสั่งได้นะคะ สั่งแม่ติ๋วได้จ้ะ นวดให้มันเข้าๆกันนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ เป็นไงคะ น่าอร่อยไหมมีหนังหมูมาใส่นะอันนี้พรุ่งนี้เช้าจะใส่หนังหมูด้วยนะ น้ำข้าว ต้องเอาต้มแล้วก็ต้องให้เย็นนะคะน้ำข้าวนี่นะ ต้องให้เย็นนะคะ ต้องให้เย็นเจี๊ยบเลยนะไม่ใช่ว่าเย็นเฉยๆนะ นี่นะคะแม่ติ๋วก็จะเอาลงกระปุกนี่นะคะ ยกไปให้ทั้งกระปุกเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่อร่อยนะคะแต่บางเจ้าที่จะเอาเม็ดข้าวใส่เลยนะแม่ติ๋วไม่ใส่นะคะอันนี้ก็คือสูตรโบราณตั้งแต่พ่อแต่แม่แม่ติ๋วนะ เป็นลูกศิษย์ยายคองนะแม่ติ๋วนี่เป็นลูกศิษย์ยายคองค่ะ นะคะ เอาลงเก็บเลยค่ะ รสชาติได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเจ้านี้ไม่หวานเท่าไหร่ค่ะนะคะ ไม่เอาหวานเท่าไหร่ ถ้าธรรมดาแม่ติ๋วจะใส่น้ำตาลนะคะ ถ้ากะหล่ำ2 โลแม่ติ๋วจะใส่น้ำตาล2 ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ไม่พูนนะ ก็คือโลละช้อนน่ะ นะคะ การตวงของแม่ติ๋วนะ อันนี้แม่ติ๋วก็จะให้เขาหมดเลยไหม รอดูก่อนนะคะ ถ้าไม่หมดแม่ติ๋วก็จะแบ่งไว้กินนะคะ300 บาทนะคะ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าคนซื้อไปกินนะคะ เอาไปวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แม่ติ๋วก็ไม่รู้ เราก็จัดให้เลยค่ะ จัดให้เลย เอาลงแน่นๆเลยนะคะ จะ ต้องได้สิ ต้นหอมวันนี้ก็20 บาทนะ เพิ่ม ได้แค่นี้มั้ง เหลือไว้กินหน่อยนึงไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะ เหลือไม่เป็นไร นี่นะคะ ก็จะได้เนี่ย แน่นเลยนะคะ แม่ติ๋วใส่ให้แน่นเลยนะคะ กระปุกนี้300 บาทนะคะ ถุง20 บาทเล็กนิดเดียวค่ะ ที่เขามาขายนะคะ ต้องเอาน้ำใส่นะคะ แล้วก็ดันลงให้น้ำมันลงนะคะ มันจะได้รสชาติมันนะคะ เหลือไว้ให้ลูกกินหน่อยนึง จ้ะ ได้เต็มกระปุกพอดีเลย วันนั้น200ไม่เต็มกระปุกนะคะ ไม่เต็มกระปุกค่ะ เนี่ย จะปิดนะคะ แม่ติ๋วขอจบคลิปนะคะ ทำได้เลยนะคะ ทำกินได้ ทำขายก็ดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ